拙者には倒さねばならぬ相手がいる。拙者の後を継ぎ影の人斬りとなった志々雄誠が国を脅かしています。国取りを開始するぞ。
สงครามเกียวโตกำลังจะร้อนเป็นไฟเมื่อเคนชินจะต้องฝ่าด่านที่เข้มข้นจากเหล่าจุ๊บปงกาตานะนักสู้ระดับหัวแถวที่คอยรับใช้ชิชิโอะท่ามกลางเมืองเกียวโตที่กำลังจะลุกเป็นไฟและถึงเวลาที่เคนชินจะเปิดศึกครั้งตัดสินกับชิชิโอะเพื่อดับไฟทะเลเพลิงแผดเผาแผ่นดินให้ทันท่วงที นี่คือสี่ฉากดวลดาบขั้นเทพแห่งโคตรซามูไรระหว่างเพลงดาบล่องนภาสุดยอดอาวุธของเคนชินและสี่คมดาบของสี่โคตรซามูไรเซจูโร่อาโอชิโซจิโร่ชิชิโอะสู่บทสรุปสุดท้ายของสงครามเกียวโตทะเลเพลิงที่คุณต้องร่วมเป็นพยานเคนชินปะทะเซจูโร่ เซจูโร่บรมครูสุดยอดของสุดยอดฝีมือในเชิงดาบขั้นที่ไม่เคยพ่ายแพ้ใครต้องมาปะทะกับศิษย์คนสำคัญอย่างเคนชินจะด้วยความรักหรือความแค้นสุดยอดเพลงดาบของทั้งสองซามูไรจะทำให้คุณไม่มีวันลืม
お前の命も一人の人間の命。
เคนชินปะทะอาโอชิ ชิโนโมริอาโอชิเจ้าของอาวุธดาบสั้นคู่โคดาจิกับท่าไม้ตายระบำหอกดาบผ่านสวรรค์ที่มีความเร็วสูงจนน่าตกใจการปะทะกันครั้งนี้จึงเป็นฉากหนึ่งที่สุดยอดในภาพยนตร์
俺はお前を倒すために全てを捨ててきた。
เคนชินปะทะโซจิโร่โซจิโร่เซตะมือขวาของชิชิโอะเจ้าของฉายาดาบสวรรค์โซจิโร่นักฆ่าผู้ไม่เคยทิ้งเงาให้เห็นนับเป็นบททดสอบสำคัญของเพลงดาบล่องนภาที่เคนชินจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้
イライラするなぁ。
และห้ามกระพริบตากับฉากการเผชิญหน้าที่ทุกคนรอคอย เคนชินปะทะชิชิโอะ บทสรุปแห่งเกียวโตทะเลเพลิงเมื่อเพลงดาบล่องนภาของเคนชินปะทะกับเพลงดาบอัคคีของชิชิโอะที่ใช้อุณหภูมิในร่างกายระเบิดเป็นเปลวไฟแผดเผาคมดาบสมรภูมิครั้งนี้เป็นการฟาดฟันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันและทั้งคู่จะต้องเดิมพันด้วยชีวิต
そろそろ終わりにしてやるよ。
รวมทั้งเพลงประกอบภาพยนตร์จากวงดนตรีชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างวง One Ok Rock กับเพลง Mighty Long For ที่ลงตัวไปกับเรื่องราวที่เข้มข้นพร้อมส่งเพลงใหม่ในภาคนี้อย่าง Heartache ก็ได้เพิ่มอุณหภูมิความร้อนสู่ขีดสุดให้กับการต่อสู้ของเคนชิน บทตัดสินของสงครามเกียวโตทะเลเพลิงจะเป็นเช่นไรพลังเพลงดาบแห่งการปกป้องจะอยู่เหนือพลังเพลงดาบแห่งการทำลายได้หรือไม่ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมปิดฉากสงครามซามูไรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดไปพร้อมกัน ครบอรรถรสความมันทั้งเสียงญี่ปุ่นและเสียงภาษาไทยในรูโรนิ เคนชิน The Legend Ends รูโรนิ เคนชินคนจริงโคตรซามูไร หกพฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์